ม
สวัสดีครับ วันนี้ครับนางเอกก็เป็นครั้งที่สามนะที่มาชัยนาทใช่ไหม
อ่า
ครั้งที่สาม แล้วก็ มาชัยนาทเราบอกว่าจะพาไปไหว้พระ วันนี้ก็เลยคิดว่ามาไหว้วัดแถวบ้านก่อนตอนแรกจะพาไปทางวัดหลวงพ่อกลวย วัดบ้านแคนะครับวัดโฆสิตารามเนี่ยแต่ด้วยกลัวว่าคนจะเยอะเพราะว่าเดี๋ยวเราต้องมีภารกิจไปทำตำข้าวโพดอีก
ใช่ใช่ใช่
ใช่ เราก็เลยรู้สึกว่าโอเคมาวัดหลวงพ่อโมหลวงพ่อหินกันดีกว่า วัดจันทารามแถวบ้านห้วยกดนะครับ มาไหว้มาขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้คุ้มครองปกปักรักษานะครับไหนๆก็มาชัยนาทแล้วเมืองพระเลย
ใช่
จริงๆมีหลายวัดมาก แต่ก็เอาวัดนี้ก่อนเพราะใกล้บ้าน
อือฮึ
ครับเดี๋ยวเข้าไปไหว้นะครับ
มันยังไม่ตื่นเลยเนี่ย
และ ฮะ
มันยังไม่ตื่นเลย ต่างคนต่างเป็นหวัดอะเสียงมันแบบเสียงมันก็เลยเป็นอย่างนี้นะทุกคนแต่ตอนเย็นก็สู้ๆอยู่นะ
ใช่ แต่ก็ ตอนนี้ก็เป็นหวัดเหมือนกัน
เอ้ย
อันนี้น่าจะเป็นเรื่องจริงครับผม โอเคครับ
งดงดดราม่านะคะ
เปลี่ยนจากไหว้พระไปคาเฟ่ดีไหมอย่างนี้
เออ
ไปไหว้พระดีกว่าครับเดี๋ยวไปกราบสักการะหลวงพ่อโมครับ
โอเค
ค่ะ
ธูปเก้าดอก
เปิดรถให้หน่อยเดี๋ยวเอาตังค์ก่อน
เขาบอกว่าเก้าดอกอะ เขาว่าเก้าดอกนะ
ธูปเก้าดอก ลาย
น่าจะไหว้
อ๋อกราบไหว้เฉยๆ
ใช่ครับ
อืม อืม
เอ้าใครขับมา
อืม
จริงเหรอคุณซันคะแนะนำคุณพัฒนันล้างรถด้วยนะคะ
อ๋อเหรอ
เออจริง
เดินขับ
ไม่กล้าทักอ่ะเพราะว่ารถตัวเองก็ไม่ร้องเหมือนรถไปลุยเหมือนขึ้นป่าขึ้นเขา
เดินทาง เหมือนรถอยากรู้ว่าตั้งแต่ซื้อมาแกล้างกี่ครั้งเนี่ย
เราเข้าไปดูข้างในข้างนอกนี่มองไม่เห็นทางเลย
ฮะ
พี่จะถามพี่เห็น
ไอ้นั่นไง
นกอะไรนะ
นกนกนก
แม่เห็นทางไหมเวลาขับ
นกยุง
เออเออ
นกยุง
เกือบนกพิราบ
ทำไมอ่ะ
โอเคเราบอกว่าอะไรนะไก่งวง
ไม่ ทำไมจะไม่ห่วง
ไก่ไก่งวงเออ
นก
รถไง
อะ
อ๋อ
โอ้
โอ้ยเนาะ
อืม
โอ้ยร้อน
เออเราถอดรองเท้า
ปากแล้ว
อืม
ดอกสาม
คนละเก้าดอก
เนาะ
พี่ดอก
เก้าดอก
ไม่ใช่สามหรอ
ไม่แม่บอกเก้าดอก
ใหญ่
มาจากไหนกันล่ะลูก
ค่ะ
มาจากไหนกัน
น้องอยู่ชัยนาทนะคะ
บอกมาไกลๆผมมาไกลๆ ผมมาไกลๆ
<laughs> บอกให้ไปไกล
สุรินทร์ครับแม่
ในวัดนะ
สุรินทร์
ในวัดนะ
มุสา
อ๋อสุรินทร์มาจากสุรินทร์มานั้นไงใช่ไหม
<laughs>
นับเลขถึง9ไหมล่ะ
อืม
อยู่ชัยนาทแต่นับครั้งอยู่ชัยนาทได้เลยนะซัน นับครั้งได้เลยปกติอยู่บ้านเก่าแถวนี้ไม่ได้มาออกมาเลย
แล้วเมื่อไหร่จะย้ายไปอยู่ยโสอะ
อะไรนะ
เมื่อไหร่จะไปอยู่ยโส
อยู่รังสิตดีกว่าครับ
อยู่รังสิตใช่ปะโอเค โอเค
อยู่รังสิตนะเพราะไม่
ค่ะ
อยู่รังสิต
เราเป็นคนรังสิตไง
อ๋อ
รังสิตมันล้าง
อืม
ใช่รังสิตร้ายแต่ท่าพระรถติดมาก
ฮะ
แต่ท่าพระรถติดมาก
ถ้าผ่ารถติดที่เรา โอเค
แต่ท่าพระรถติดจริงนะจรัญจรัญ
ก็ ก็แตงไปหาพี่ดาว
ไม่แต่วันนั้นอยู่ไม่ได้แล้ว
ถ้าออกบ้าน 4 โมงไปถึงทุ่มหนึ่ง
อืม แต่เขาให้ถือผ้านี่
ใช่ขึ้นทางนี้แหละ
เขาให้ไหว้ตรงนี้เหรอใช่ไหม
ไม่ไหว้ข้างในเลย
อันนี้ด้วยนะ
ใช่เอาเข้าไปไหว้ข้างในแล้วค่อยเอามาเสียบข้างนอก
อ๋อ ใครเป็นคนในพื้นที่เนี่ย
แตง
ไม่ปกติอะซันยกมือไหว้อย่างเดียวอะ
อ๋อ
ไม่เดียว
แตงเป็นเด็กชัยนาทแตงมาทุกวัดละ
ไหว้พระก่อน ไหว้พระก่อน ฝากก่อนจะถือให้ถือฝากกัน ฝากกัน อยากไปเสี่ยงเซียมซีอ่ะ
ยังไม่เสียงเซียมซีอ่ะไป
ไหน
ไหนเซียมซีแม่อะ
ขอญาติโยม
อุ๊ย
ตั้งใจรับพร อภิวาทนาสีริสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมา วัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง
ไม่มีเหรียญ
เรื่องเสี่ยงเซียมซี
เหรียญ
เหรียญ
ได้เลย ไม่ได้ ได้ก็ได้
พี่ดาวมีเหรียญไหม พี่ดาว มีเหรียญไหม ถามข้างนอก แบงค์ได้ แบงค์ได้ไหม
แก่แล้วก็ต้องมี
เหรียญอะไรก็ได้ เหรียญอะไรก็ได้
เดี๋ยวรอแป๊บนึง
เดี๋ยวรอกันรอคุณสตาร์ ที่จริงวัดชัยนาทนะเกจิดังเยอะแม่ความแม่ แต่ไปชัยนาทต้องไปหลวงพ่อกลวยหลวงปู่สุขเมื่อเช้าดูหลวงปู่ ไปไหว้หลวงปู่สุข
ไม่ใช่
ใช่
ฮะ
หลวงปู่สุขไง หลวงปู่สุขชัยนาท
อ๋อวัดปากคลองใช่
ใช่ ที่ถ้ามาพี่ก็จะมาแค่สองสามวัดเนี่ย
อ๋อ
เออ
ไปก่อน
เอากันเลย
อ๋อได้ได้
แล้วก็
ไม่เคย ไม่เคยเคยแต่แบบเนี้ย
เนี่ยเออ จะดูเลข
อ่ะ อ่ะ
จะดูเลขล่าสุด
อ่า
ขอญาติโยมจงตั้งใจรับพร
มันยัง
อภิวาทนาสีริสนิจจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมา วัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง
เชิญเสี่ยงเซียมซี
สี่
โอ้ยหยิบอย่างนี้เหรอ
ใช่หยิบเลขสี่มา
อ๋ออันเดียวอันเดียวอันเดียว
ฉีกเอาแผ่นหนึ่ง ขอโชว์หน่อยค่ะ
นี่ครับสี่ครับ ไม่อ่านหรอก
ไม่อ่านไปอ่านคนเดียวไหม
เดี๋ยวแม่อ่านเออ อ๋อแม่
ขอญาติโยมจงตั้งใจรับพร อภิวาทนาสีริสนิจจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมา วัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง
เชิญเสี่ยงเซียมซี
อืม ถึงกับอุ๊ย
มีอะไร
ถึงกับอุ๊ย ของแม่ได้อะไร
โอ้โห ฉีกขาดหมดแล้วอ่ะได้ไหมนะแต่
นะ
ได
ว่าเขาให้อ่านเอ้ามันไม่ใช่มัน
้
นะของ
ตัวหนังสือหายหรือเปล่า
ไม่หาย
ไม่ ของน้องซันได้เลขอะไรนะ
ผมได้เลขสี่ครับนี่ได้เลขอะไรนะ
อ่าของ ของแม่ได้เลขอะไรนะคะ
เลข11
เอ็ด
อ่าทุกคนงวดนี้นะ
11เลยแต่ผมอ่านแล้วนะครับ
อ่า
อ่านแล้ว
เหลือของนางเอกยังไม่ได้อ่านนะคะ อืม
ก็คือ ก็คือเดี๋ยววันนี้นะครับเราก็ตอนแรกว่าจะไปหลายวัดแหละแต่ด้วยระยะเวลาด้วยเพราะว่าเดี๋ยวต้องเตรียมตัวซ้อมอีกนิดหน่อย เดี๋ยวเราจะไปที่บ้านไปทำส้มตำข้าวโพดนะครับแต่ก็จะเป็นไลฟ์สด วันนี้ก็จะเป็นแบบ ยาวๆไปเลยนะครับ
เตรงเตรง
อ๋อจะได้เป็นลิเกหรือเปล่าแม่
ดีอยู่ค่ะ
เย
ดี้ป่ะ
ดีดี
ดี
ดีไหม
สรุปแล้วก็คือ
ของซัน จะเหมือนแบบ
ขอดูหน่อย
เขาเรียกว่าอะไร
ขอดูหน่อย
จะเจอมารอะไรเงี้ยแล้วก็ชนะภัยได้ด้วยความมุ่งมั่นและความ
อืม
ด้วยใจให้มุ่งมั่นในเนี้ยที่ผมอ่านเป็นเอาเป็นอย่างนี้จริงๆแล้วก็
ดีอยู่
อันนี้พูดไม่ได้แล้วมีอันนี้อยู่แล้ว
เนี่ยอีกแล้ว
ผมจะตกใจมาก
เดี๋ยวหลังคลิปขอดูหน่อยนะ
ฮะได้ได้
ขออ่านด้วยนะ
ถ้าผมตกใจมากนะ อ่าโอเคครับผมเดี๋ยวเราไป
โอเค
มีตกใจด้วยอะไรวะลุ้น
เออ
ขอโทษครับ
ลุ้นลุ้น
ฮะ ให้ลุ้นเฉยๆพูดจะดูมีอะไรแค่นั้น
เออไป เราจะอัดเป็นคลิปยาวหรือว่า ตัดไปก่อนแม่
ไม่รู้ว่าถ่ายมั่วไปเลยถ่ายมั่วไปเลย
ถ่ายไปเลย เดินได้ทั้งวันนะ สาธุ
เป็นฟัง
ไปไหนอ่ะ
ทำไม เขาไม่ได้ลง
เข้าไปเมาส์กันดู
ยังไม่ถ่ายรูปข้างในเลย
เออแต่งกดถ่ายให้อยู่นะ
ยังไม่ถ่ายรูปข้างในด้วยอ๋อโอเค
ตอนอัดตอนไหว้อะแต่ว่ายังไม่ได้ถ่ายฉากนี้นะแม่
เรา
พี่ดาวถ่ายรูปให้หน่อย
เรามานั่งถ่ายตรงนี้ป่ะ
พี่ดาว
นั่งถ่ายตรงนี้
นั่งถ่ายรูปให้หน่อย เดี๋ยวพา
มีเก็บโอกาสด้วยมีเก็บโอกาส ดีอยู่ดีอยู่
โอ้ย
แต่ไม่บอก
นี่
อยากกินนั่นน่ะชาพยอม ชาตำอิน
แม่หันตรง
เดี๋ยวเริ่มตอนไหนเขาบอกว่าให้กินในถ้วย
กินได้เช้ากินได้จ้ะ
ๆแม่หันตรงๆแม่ตรงตรง
อ๋อ ตรงๆฮะ
ตรงตรง
ตรงตรงเอียงแม่
ตรงตรง
อ๋อ
ตรงคืออะไร
อยากจะให้มัน
เหยียบมา
ให้ท่อกันแน่
เออ
ไม่ต้องเห็นขาอะไรนะ
ไม่ต้องเห็นค่ะ
กางเกงมันไม่สุภาพ
เออ ก้อยเหรอโทรมา
ไม่ต้องเห็นค่ะ
สักครู่นะก้อยนะ
หนึ่งสอง ไม่ต้องเห็นขาเลยแบบนี้ แม่ถ้าแม่เห็นขาต้องอย่างนี้แหละ
ได้เดี๋ยวไปครอบเอาก็ได้ถ่ายเลยธรรมชาติเลย
โอเค หนึ่งสองสาม
เอาหน้าต่างน้ำเจเดี๋ยวจะไปครอบเอาดอก ได้
โอ๊ย
ไหนขอดูก่อน
ทำไมก้มมาพร้อมกัน
ไม่เห็นไง
เอาแนวตั้ง
แนวตั้งแนวตั้งแนวนอน
ถ้าแนวตั้ง
แนวตั้งแบบนี้แหละแบบนี้แหละ
อ่า
นี่ไง
เอาแบบนี้
ใช่
ได้ได้
แต่กล้องนี้ก็มีอยู่
นี่ไง
ได้
กดถ่ายให้อยู่
โอเค
โอเค
เห็นเลยก็ได้เดี๋ยวไปตัดเอา
เหมาะสมกันเนาะ ยิ้มตาม ละมุน
แล้วค่อยเป็นยังค่อยจะหญิงนำ
เออ แบบ
ดูได้ไหม
ถ่าย ถ่ายไปยิ้มไป
น้ำมนต์เอาก่อนโปรโมท
ได้
น้ำมนต์
ได้เดี๋ยวสติ๊กเกอร์ไปอะไรมา
เอาน้ำมนต์โปรโมทมา
ฮะ
อืม
น้ำมนต์พรมหัว
คนเนี้ยโมเห็นหอยเยอะนี่คอยแสบ
ได้ค่ะ
ได้เราไม่
ตา
ได้เป็นน้ำมนต์เอาไว้ให้ผม
ต้อง
เชื่อคนชัยนาท ปังปัง
ร้อน
มาเราแบบมาปรุงนอน
เออเออเออ
เขาว่าผมอะ
ทำได้
อ๋อ
ผมได้
มันไม่ใช่พระนะ
ใช่
เอ้าก็เนี่ย
ทันแล้วหนึ่ง
ไม่
ก็ทำให้เลยกลัวอะไร
เอ้ย
กลัวอะไร
เอารูปผม เอารูปนี้ เออบอก
เออ
รู้สึกดีนะครับ
แม่ แม่ใส่ให้คอยแน่
เออเอาเอา โอ้โอ้ เอาเอา เอา ปังปังสาธุ
หมดทุกผู้สู้
หมดทุกข์หมดโศก เจริญรุ่งเรืองไปด้วยกันนะ สาธุ
ครับผม
เสร็จแล้วใช่ไหม
อะไรนะ
ลา
ลาพระกราบแล้วก็กราบลา
กราบลา